กีตาร์
กีตาร์เหรอครับกีตาร์เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้มีเสียงดนตรี
เอาไว้มีเสียงดนตรีใช่ไหมครับนี่มีอันนี้ด้วยครับมีเสียบตรงนี้ปุ๊บเฮ้ย พร้อมที่จะเล่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากฟังนี่ต้องขยับเข้ามาใกล้ครับถ้าไม่มาใกล้ๆนี่มันจะไม่ค่อยได้ยินนะครับมาขยับมาครับเร็ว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 โอ้เก่งมากเลยนะครับอ่ะก่อนอื่นขอรู้จักชื่อคนคนหนึ่งก่อนนะครับอ่ะคนนี้ชื่ออะไรครับสุดหล่อ
อนันดา
อะไรนะครับ
อนันดา
ดามาครับยกมือหน่อยครับ มีใครเป็นเพื่อนกับน้องอนันดาบ้างโอ้โหเก่งมากอนันดาครับเพื่อนของเราชื่ออะไรครับ
น้องหวา
น้องอะไรนะครับ
พี่ใหญ่
น้องภูผา น้องภูผากับน้องอนันดา แปรงฟัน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 อ้าวน้องภูผาก็บอกว่าแปรงฟัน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 นะ อ่ะคนนี้ชื่ออะไรครับ
น้องพิม
น้องอะไรนะคะ
น้องพิมค่ะ
น้องพริมนะ น้องพิมนะครับมีใครเป็นเพื่อนกับน้องพิมบ้างครับยกมือหน่อยครับ โอ้ โหมีสองคนอันนี้เป็นภูผามีมีเพื่อนหลายคนนะครับหนูชื่ออะไรคะ น้องอะไรนะคะ
น้องขิง
น้อง ผิงใช่ไหมครับน้องผิงใช่ไหมคะน้องผิงกับน้อง น้องอะไรนะพิงพิมพ์ใช่ไหมครับพิมพ์อ่าโอเคแปรงฟัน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  น้องพิมพ์ก็บอกว่าแปรงฟัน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  น้องผิงก็บอกว่าแปรงฟัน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 
ไม่อย่างนั้นฟันจะผุหมดเลย
แปรงฟันแปรงฟันอ้อแปรงฟันแปรงฟันโอ้ อุลตร้าแมนก็บอกว่าแปรงฟัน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 อ้าว อันนี้อะไรครับเนี่ยเบนเทนใช่ไหมครับโอ้โหเบนเทนครับรู้จักกันใช่ไหมครับเบนเทนคืออะไรครับเคยดูกันหรือเปล่าครับน้องผู้ชายเคยดูไหมครับเฮ้ย อ๋อเบนเทนแข็งแรงใช่ไหมครับเพราะว่าเบนเทนกินข้าวทุกวันใช่ไหมครับกินข้าวยังไม่พอแปรงฟันด้วยนะครับเห็นไหมเบนเทน
ลูกก็แปรงฟันแล้ว
แปรงฟันแล้วใช่ไหมครับโอ้
แปรงฟัน
เห็นโดเรมอนด้วยใช่ไหมไหนครับ โอ้เก่งมากเลยครับ
แปรงฟัน
อ่ะโอเคก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขอถามก่อนนะครับวันนี้ตอนเช้าเนี่ยเราตื่นขึ้นมามีใครแปรงฟันบ้างครับยกมือหน่อยครับโอ้ เก่งมากเลยครับตบมือกับตัวเองหน่อยได้ไหมครับเก่งมากนะครับ แปรงฟันพี่อยากรู้จังเลยว่าฟันที่เราแปรงมาอยู่ตรงไหนครับ อ่าอยู่ตรงไหนครับชี้ดูหน่อยครับอยู่ตรงนี้หรือเปล่าครับ อยู่ตรงนี้ไหมครับ
อยู่ในปาก
อยู่ในปากของเราใช่ไหมครับเก่งมากอยู่ในนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับเก่งมากปกติฟันของเรามีสีอะไรครับ
สีขาว
สีขาวใช่ไหมครับ
ต้องการมีสีขาว
เก่งมากครับปกติฟันของเรามีสี โอ้จริงเหรอครับเนี่ย ฟันของเรานะครับถ้าเกิดเราแปรงดีๆเนี่ยเราค่อยๆแปรงใช่ไหมครับฟันของเราก็จะสีขาวแต่ถ้าเกิดเราแปรงแรงเกินไป เป็นไงครับ ฟันของเราก็เลือดออกใช่ไหมครับอ่าเหมือนกับ
พี่จะไปฟันให้แม่แปรงฟัน
เก่งมากคุณแม่แปรงให้เราแปรงแล้ว สีแดงแน่นอนครับพี่ขอยืมมาจากคุณอุลตร้าแมนครับอ่าอุลตร้าแมนสีอะไรครับ
สีแดง
โอ้วันนั้นนะครับพี่ไปเซ็นทรัลนะครับมีใครเคยไปเซ็นทรัลมาครับยกมือหน่อยครับโอ้ เก่งมากนะครับพี่ไปเซ็นทรัลครับเสร็จแล้ว
ไปที่ท่านได้บะหมี่
โอ้เก่งมากครับพี่ไปเซ็นทรัลพี่ไปเข้าห้องน้ำครับกำลังเดินเข้ามาในห้องน้ำกำลังกำลังจะเข้าห้องน้ำครับปุ๊บพี่อุลตร้าแมนมาครับเดินมา เสร็จแล้วครับพี่อุลตร้าแมนก็หยิบแปรงสีฟันให้พี่ครับอ๋อเจ้าจงออกไปต่อสู้กับเหล่าเวร้ายของโลกมนุษย์ข้าขอมอบแปรงสีฟันให้เจ้า <laughs> เสร็จแล้วครับพี่ก็หยิบแปรงสีฟันออกมาจากพี่อุลตร้าแมนนะครับสีแดงเหมือนกันหรือเปล่าครับ เหมือนกันไหมครับ โอ้โห จับเลยครับเป็นยังไงเอ่ยดีไหมครับ ไหนครับ อ่าไหนลองจับทีครับไหนลองจับดูว่าเฮ้ยโอ้ โหมีใครยังไม่ได้จับครับจับครับสุดหล่อจับเลยครับจับเลยครับ
น้องหายังไม่ได้
อ๋อจับเลยครับสุดหล่อครับน้องภูผานะครับอ่าจับครับจับเป็นยังไงครับ เห็นไหมว่าแปรงฟันของเราอ่าลองจับครับเห็นไหมครับว่าแปรงฟันของเรานะครับมีสีอะไรบ้าง
สีขาวส้ม
มีสีขาวตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็มีสีแดงนะครับสีขาวตรงเนี้ยครับเราเอาไว้ถูกับแปรงเอ้ยถูกับฟันของเราใช่ไหมครับนี่ถูอย่างนี้ได้ไหมครับ ไม่ได้เราต้องเอามาใช้กับตรงนี้นะครับโอ้ถ้าเกิดแปรงฟันตกนะครับเราอย่าเพิ่งเอาเข้าปากนะครับเพราะอะไรเอ่ยรู้ไหมครับ
เซโล
เชื้อโรคครับโอ้เก่งมากครับเพราะว่าเป็นไงครับพื้นของเราเป็นไงสกปรกไหม สกปรกไหมครับสกปรกครับอ่าถ้าเกิดเราหยิบมาเราต้องเอาไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้างก่อนนะครับใช่ไหมครับอ่าเราต้องล้างไอ้ตรงสีกี่อันเลยหกอันนะครับผมให้สำหรับเด็กเก่งนะครับสำหรับคนที่เก่งมากๆเลยช่วยพี่ตอบคำถามแล้วก็ช่วยพี่ร้องเพลงนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้นะคะเก่งมากใครอยากได้บ้างยกมือหน่อยครับ โอ้เก่งมากเดี๋ยวจะได้แน่นอนเลยครับผมใจเย็นนะครับร้อนหรือเปล่าคะคะมาที่โรงเรียนคุณครูก็รักเราใช่ไหมครับดังนั้นเราทุกคนต้องเป็นเด็กเก่งนะครับเด็กดีด้วยนะครับอ่ะเคยเข้ามาเลยค่ะเก่งมากตบมือให้กับเพื่อนนะครับโอ้โห มาอีกแล้วนะครับมาจากไหนกันเลย อันนี้มาจากไหนกันคะ อยู่ชั้นไหนคะ อนุบาลสามนะครับอนุบาลสามมาตรงนี้เลยค่ะใกล้ๆนี่ค่ะมาเดี๋ยวมานี่ เก่งมากครับอ่ะน้องทุกคนชอบร้องเพลงกันหรือเปล่าครับ ตอนเช้านี่ร้องเพลงอะไรกันเอ่ยร้องเพลงชาติเป็นหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะเอาเพลงมา หายใจออก ครับนั่งลงนั่งลงนั่งลงเป็นไงครับหายโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่จะมาเล่นกีตาร์ให้ฟังนะครับ โอ้ อันนี้คืออะไรเอ่ย ใครเคยเล่นกีตาร์บ้างยกมือเก่งมากเลยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนร้องตามพี่ถ้าเกิดใครร้องได้เก่งๆเสียงดังๆเดี๋ยวพี่แจกยาสีฟันอุลตร้าแมนให้นะครับจูดูจูดูจูดูโอ้โหหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาง ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็น ดังหน้าผา ว้าว อ่ะเป็นยังไงครับดังสายน้ำช่ำเย็นเก่งมากค่ะ ดังหน้าผา อันบางเบาไอ้เก่งมากเอาดังๆกว่านี้ครับลมหายใจ ลมหายใจออก ดังดอกไม้ บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำช่ำเย็นดังหน้าผาอากาศ อันบาง เบา เก่งมากเลยครับปรบมือเลยครับ อันนี้แค่เพลงแรกยังร้องเก่งขนาดนี้นะครับกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวเอากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นบอกไป มากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัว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  เอาใหม่ครับเอาใหม่ สองสามอ้าวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นลงไป มากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นลงไปมา กางแขนขึ้นแต่ลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวอ้าวออกไปเป็นแล้วหมุนหมุนหมุนไปเป็นหมุน ชูมือขึ้นบนไป กางแขนขึ้นแต่ลงพักแขนมือแม่ กางแขนขึ้นแต่ลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวเก่งมากอ่ะ มือวางไว้บนตักเลยนะครับเสร็จแล้วขอให้ทุกคนเอาปากรูดซิปก่อน ปากรูดซิปแล้วเจ้าจะต้องไม่มีเสียงใดๆทั้งปวงถ้าเกิดมีแล้วเขาจะเป็นแมงกินฟันไปกินตับเจ้า เอามือแมงกินฟันซึ่งเป็นลูกสมุนของข้าไปหาเจ้า ก่อนอื่นทุกคนรู้จักใช่ไหมอันนี้คืออะไร ข้าไม่ได้ยินเสียงเลยอันนี้คืออะไรนะ โอ้เก่งมากเลยแปรงสีฟันมีหน้าที่ในการแปรงฟันของพวกเจ้า แต่ว่าแปรงฟันไม่สามารถแปรงได้ถ้าเกิดไม่มีมือของเจ้ามาจับมัน ดังนั้นเจ้าทุกคนจะต้องจับแปรงฟันให้ดีๆเห็นไหมโอ้โหมีใครจับอย่างนี้แปรงหรือเปล่า โอ้ครับผม ใช่ครับเก่งมากดังนั้นเจ้าทุกคนจะต้องจับแปรงฟันให้ดีจับอย่างนี้ใช่ไหม จับเสร็จแล้วเจ้าสามารถเอาแปรงฟันเข้าไปในปากของเจ้าและถูไปถูมาเบาๆใช่ไหมเอ่ย ถ้าเกิดเจ้าแปรงแรงเฮ้ย โอ้ ปากของเจ้าก็จะมีเลือดออกออกมาเพราะว่าเจ้าแปรงแรงเกินไปดังนั้นเจ้าทุกคนต้องแปรงเบาๆใช่ไหม ค่อยๆแปรงเบาๆนะครับเสร็จแล้ว ก่อนที่เจ้า อะไรนะครับ
เอาแค่ไหน
อะไรนะ
เอาแค่ไหน
เอาใหม่ครับเอาใหม่อะ เห็นไหมเจ้าแปรงฟันอันนี้มันใหญ่ไปสำหรับพวกเจ้าเพราะว่าอันนี้สำหรับผู้ใหญ่อย่างข้า ข้าดังนั้นถ้าเจ้าจะต้องใช้นี่เจ้าต้องใช้แบบนี้อันเล็กๆใช่ไหมขอยืมหน่อยนะแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมเฮ้ยแปรงฟันพิเศษจงออกมาหนึ่งสองสามเฮ้ย เห็นไหม อันนี้สีอะไรเอ่ย อะไรนะสีอะไรเอ่ย เก่งมากเลยเห็นไหมอันนี้กับอันนี้ทำไมมันต่างกันจังเลยโอ้เห็นไหมเจ้าอยากได้อันไหน ลองจับดูครับลองจับดูให้เวลานิดเดียวครับเร็วๆรีบจับครับรีบจับ จับครับจับครับ อ่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว นั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยวป้าจะให้จับเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอ่ะจับก่อนเบาๆพอแล้ว เห็นไหมเอ่ย อ่ะลูบสิปากลูบสิปากก่อน เก่งมากอ่ะตั้งใจฟังนิดนึงจะจบแล้ว แปรงสีฟันที่พวกเจ้าเห็นตรงนี้ จะมีขนแปรงนุ่มใช่ไหมตรงขนแปรงตรงนี้เจ้าต้องเอาอันนี้ถูฟันไม่ใช่เอาตรงนี้ถู อันนี้ถูไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นเจ้าต้องเอาตรงนี้ถูฟันของเราใช่ไหมเวลาถูฟันเราจะถูอย่างเดียวก็ไม่ได้เราต้องมียาสีฟันด้วย อยู่ไหนยาสีฟันหายไปแล้ว น้องคนนี้เอาไปนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่ายาสีฟันไหนพูดพร้อมกันสิ ข้าบอกให้พวกเจ้าพูดว่ายาสีฟันแต่พูดว่าคอเกตหมดเลย เอาใหม่นะครับยาสีฟัน โอ้เก่งมากเจ้าทุกคนมีพลังมากเลยแสดงว่ากินข้าวใช่ไหมครับ เมื่อเช้าใครกินข้าวมาบ้างยกมือหน่อย เอามือลงครับเมื่อเช้าถ้าเกิดพวกเจ้ากินข้าวแล้วเป็นไงร่างกายแข็งแรงใช่ไหมเอ่ยโอ้ แข็งแรงแจ่มใส โอ้ขยับได้ แต่ถ้าเกิดพวกเจ้าไม่กินข้าวเป็นยังไงเอ่ย
คนแก่
ใช่ไหมเจ้าจะไม่มีแรงถ้าเกิดพวกเจ้าไม่กินข้าวดังนั้นต้องกินข้าวให้เยอะๆแต่เจ้าจะกินข้าวได้เต้าต้องมีฟันด้วยใช่ไหมเพราะว่าฟันของพวกเจ้านี้ทำหน้าที่ เออถูกต้องนะครับฟันของพวกเจ้ามีหน้าที่ไหนเก่งมากครับอ่ะตั้งใจฟังนี่เอามือลูบที่ปากก่อนเก่งมาก ฟันของเรามีหน้าที่ในการเคี้ยวอาหารเก่งมากครับอ่าโอเค
เนนไม่ฟังนะ
อ่าทุกคนนะครับตบมือกันครับตบมือ เก่งมากครับเก่งมาก ตอนนี้จะหมดเวลาแล้วเพราะว่าข้าจะต้องไปต่อสู้กับเราไว้ร้ายข้าขอบอกคุณเจ้าอีกทีหนึ่งว่าอันนี้คือยานี้เก่งมากครับเก่งมากเมื่อกี้เก่งมากเลยคำที่สองนะครับคำที่สองนั่นก็คือเราต้องพูดชื่อครูนะครับอ่ะบอกว่าครูก่อนนะครับอ่ะครูดังๆ เก่งมากเก่งมากตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทุกคนจะมาร้องเพลงกัน อยากจะให้ร้องกันดังๆได้ไหมครับอ่าถ้าเกิดเราร้องดังๆเนี่ยแมงกินฟันมันจะหายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันร้องนะครับเพลงเมื่อกี้ที่พี่สอนนะครับอ่ะหนึ่งสองสามตื่นตอนเช้าอย่าลืมแปรงฟันนะกินอาหารอย่าลืมแปรงฟัน ก่อนเข้านอนอย่าลืมแปรงฟัน ฟันสะอาดขาวเป็นเงางามอ่ะตื่นตอนเช้าอย่าลืมแปรงฟันอ่ะกินอาหารอย่าลืมแปรงฟัน ก่อนเข้านอนอย่าลืมแปรงฟัน ฟันสะอาดขาวเป็นเงางามอ่ะอีกทีนะครับสองสามอ่ะตื่นตอนเช้าอย่าลืมแปรงฟันอ่ะกินอาหารอย่าลืมแปรง ฟันอ่ะก่อนเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันอ่ะฟันสะอาดขาวเป็นเงางามเก่งมากเลยนะครับหนึ่งสองสามตื่นตอนเช้าอย่าลืมแปรงฟันกินอาหารอย่าลืมแปรงฟันก่อนเข้านอนอย่าลืมแปรงฟันฟันสะอาดขาวเป็นเงางามเก่งมากครับเก่งมากอ่ะ